เจ้าสวัสดีพี่น้องเอ้ยพบกับอ้วนบ่าวลาวพากินมื้อนี้สิมารีวิวขนมให้พี่น้องเบิ่งพุ่นขนมก็เป็นตากินพี่น้องเอ้ยแหนมบ่สิ้นได้ก็น้ำลายเฮยไปเลยได้นี่ เส้นที่บักมีทองๆแห้งเป็นตาแซ่บอุ้ยอยากกินเด้เส้นนี่ เส้นที่มีตัวนี้แห้งแซ่บพี่น้องเอ้ยโอ้ยพอ พออยากกินขนมมาเด้อมาซื้อเด้อขายบ่แพงขายสิ้นละห้าบาท แม่ค้าขายขนมกัน ย่างบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยมันท้องใหญ่แล้ว โอ้
ขาย ขายแทนอันนี้
พอแล้วเดี๋ยวกินบ่หมด เอาถั่วใส่พร้อมฮะ
ให้เอาเรื่องผู้ชายก็ไม่ได้
เออเดี๋ยวเคยเห็นแล้วจะมาพูดออกไปเมาเรื่องผู้ชายข้างนอก
ขนาดเจ็บแต่ได้เจ็บแต่ยังหมดจำเจ้า
ตามไก่ให้ไหนพอเอ้ย
บ่ตั้มดอกไก่ได้ยังเลย
บ่อยากเห็น